ข้างหลังนี้ก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเช้าได้เข็นนะครับรถคันนี้ฟางกับขี้วัวลงไปย่ำใส่น้ำ สวัสดีครับผม วันนี้ ติดต่อรถมาแล้วนะครับข้างหลังก็จะเป็นรถมาเจาะขุดสระให้เราแล้ว เราต้องรอดูว่าเขาจะขุดได้ สวยแค่ไหน เมื่อเช้าผมก็ได้เอาปูนขาวมาโรยไว้เป็นแนวไว้ให้เขา ดูเป็นรูปนะครับอันนี้จะเป็นสระลูกเล็กรถก็กำลังเริ่มเจาะไปเรื่อยๆครับ หลังจากขุดไปเมื่อเช้าก็ เริ่มจากต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ ตรงท้ายสุดของที่นานะครับแล้วก็ เขาก็ขุด เป็นตรงนี้เป็นหลุมขนมครกตรงที่ หลานเดินอยู่นะครับแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่ไปแบบนี้ อุ้ย เนื่องจากว่าที่ของเราแคบนะครับเราก็เลยทำคลองไส้ไก่เป็น slope ตรงคันตรงขอบทำ slope ไม่ได้ ไม่งั้นเนื้อที่เราจะเหลือน้อยแล้วก็เลย โอเคไม่เป็นไรก็ลึกประมาณเมตรครึ่งหน่อยๆลึกประมาณเมตรครึ่งหน่อยๆก็ได้อยู่เพราะตรงนี้ ก็จะเป็น เหมือนกับฝายกั้นน้ำไม่ให้คลองไส้ไก่แห้ง ไม่ให้น้ำมันไหลออกจากสระมาก ให้มีน้ำขังอยู่ในสระบ้าง นี่คือที่วัดกันเอาไว้เป็นสระลูกเล็กนะครับกว้างประมาณ6เมตรกว้างประมาณ6เมตรยาว8เมตรประมาณนี้ ตอนนี้รถก็กำลังขุดลูกที่2อยู่นะครับสระลูกที่2จะลึกประมาณ3เมตรแล้วก็กว้าง8ยาวประมาณ14เมตร เมื่อเช้าขุดดูนึกว่าดินจะไม่พอถมถนนนะครับ สรุปแล้วตอนเย็นเขาก็ถมให้เยอะอยู่นะเนี่ย ถมมาถึงนี่เลย เขาเกลี่ยมาให้จนเต็มพื้นที่เลยนะครับ ตรงนี้ที่เมื่อคลิปที่แล้วที่บอกเป็นสระเก่า เขาก็ขุดคลองไส้ไก่ตรงนี้ เกลี่ยขึ้นมาให้เต็มเลยวันนี้ก็เหลือจากถนนเข้ามานิดเดียวเอง วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ข้างหลังนี้ก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ติดถนนอันนี้ถนนใหญ่เอ้ยไม่ใช่ถนนใหญ่ อันนี้เป็นถนนทางมานะครับมาจากหมู่บ้าน สายขวา ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าพอดี เขาก็ทำทางเข้าให้ด้วยเนี่ยครับเขาปรับพื้นที่ตรงทางเข้าให้ด้วยนะครับ ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาดินจากที่ขุด หลุมขนมครกขึ้นมาเท เป็นถนนทางเข้าไปข้างในนู้นนะครับ พอดีอยากถ่ายมุมสูงให้รู้เหมือนกันแต่ว่า เมื่อตะกี้ขึ้นบันไดไปถ่ายแล้วมันได้ไม่สูงเท่าไหร่ครับ เดินเข้ามาตรงนี้ซ้ายมือก็จะเป็น เอาไว้ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นของคลองไส้ไก่ มี มีหลุมขนมครก ลึกอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรครับประมาณเนี้ย เกือบจะ2 เมตร แล้วก็เป็นคลองไส้ไก่ไล่มาเลย ตรงนั้นผมก็ให้เขาทำฝายให้ด้วย ก็มีคลองไส้ไก่ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนต้นไม้ต้นนี้ เอาไว้เหมือนเดิมครับไว้ให้มันเป็นร่มเป็นเงา แล้วก็ดินเขาก็เอาขึ้นมาเกลี่ยถมที่ให้เรียบร้อยดีครับ คลองไส้ไก่ลึกประมาณเมตรหน่อยๆเมตรครึ่งครับคลองไส้ไก่ เดี๋ยวจะให้ดูความลึก นะครับความลึกของคลองไส้ไก่ ยาวมานี่เลย คลองไส้ไก่เพิ่มความชุ่มชื้นของพื้นที่ ให้น้ำขังบ้างเผื่อจะได้ปลูกต้นไม้ปลูกผักอะไรมันก็จะได้เขียว ส่วนลานกว้างๆตรงนี้ติดกับต้นไม้ พอมาถึงตรงกลางของ พื้นที่ก็จะตรงกลางก็จะเป็น บ่อที่ขุดไปเมื่อวาน นะครับ จะมี2ระดับ ตรงนี้ลึก1เมตรนะครับแต่ตรงโน้นลึก4เมตร2ระดับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ สระลูกแรกก็ใหญ่อยู่ใหญ่กว่าที่วาดแบบไว้ ก็พื้นที่ก็เหลือเยอะอยู่ครับทางรถเข้าเขาก็ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยอยู่กว้างปลูกต้นไม้ได้อยู่2ข้างนะครับ แล้วก็ จากสระลูกแรก มาต่อเป็นสระลูกเล็กสระลูกเล็กก็ตื้นประมาณ2เมตรนิดๆนะครับ ยาวมาถึงนี่เลย แล้วก็มาต่อด้วยคลองไส้ไก่อีกที ต่อด้วยคลองไส้ไก่ไปถึงนู้นเลยถึงต้นท้ายเดี๋ยวลงไปให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้ผมก็ให้เขาทำเป็นเหมือนฝายเป็นคลองเล็กๆแต่ตื้นๆให้เหลือน้ำขังในคลองไส้ไก่บ้างไม่ให้มันไหลลงสระหมดนะครับ เราค่อยมาปรับพื้นที่กันอีกที ว่าจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรใส่ตรงไหนบ้าง มีต้นไม้เขียวแล้วก็น่าจะชุ่มชื้นอยู่ ยาวมาถึงนี่เลยคลองไส้ไก่ยาวมาถึงข้างหลัง ส่วนนี้คือที่เจาะไปเมื่อวาน แล้วก็มาสุดที่หลุมขนมครกอันนี้ ก็สุดทางแล้ว แต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือข้างหลังอีกหน่อยนึง เพื่อเอาไว้ทำไปปลูกต้นไม้ ตรงนี้ครับ วันนี้เสร็จไปได้ด้วยดีนะครับผมเจาะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ครับ ก็งานเรียบร้อยดีครับผม ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่หาต้นไม้อะไรมาลงให้มันเขียวครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ ให้คำแนะนำได้นะครับ กดคอมเมนต์มาได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ